โอ้ข้าวอยู่นี่แหละ
นี่ข้าวนี่ข้าวนี่ ไม่ต้องให้รอหรอก ไม่ว่าจะเขาสาร เขาสารยังไงยังไปเอาของเขาอยู่หันดีนะ แม่แม่ของเขาอยู่แล้วของเขา โอ้ เอาข้าวเหนียวแน่ป่ะ ที่แม่มาขอข้าวเหนียวแน่
แจก
เอามาเอามา แจกแจกแจก
อะไร
เอา เอาแม่จะแจก เออแจกคู่ไปอย่างนั้นอย่าหยิบหลายอัน
ต่อแถวดีๆนะครับเด้อต่อแถวดีๆเด้อ ระเบียบเรียบร้อยครับผมข้างหลังได้ละออกไปครับข้างหลังก็จะได้เข้ามารับน้ำเด้อ
นี่เก่งหากินเลย
ได้แล้วออกเลยครับได้แล้วออกเลยคนอื่นเขาจะได้มั่งครับ
ตามมาเลยนะคะ
ได้แล้วออกเลยนะครับ
แจกไหมมึงจะแจกไหม เอาข้าวใจด้วยหนูลมไม่จอยหนูกินเล่นปลาโป่ง
ได้แล้วออกมาเลยครับได้แล้วออกไปเลยคนอื่นเขาจะได้ด้วยครับ
แถวเด้อต่อแถวแถวสองแถวเด้อ คนไหนไม่ต่อแถวแทรกลุงไม่ให้เด้อลุงจะให้คนต่อแถว
ต่อแถวครับต่อแถวต่อแถวให้ดีครับ ได้แล้วออกมาเลยเด้อได้แล้วออกมาเลยครับคนอื่นเขาจะได้มั่ง หายืนคุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้นอย่าเพิ่งเอาขึ้น
ยืนคุ้มไว้ ไปยกขึ้นไปให้คนข้างหน้าเขาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคนละอันลูก นี่ขนาดหมดยัง หมดแล้วยายน้อย หมดหมดแล้ว